สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ แต่งสาวรุ่นลูก อายุห่าง ยี่สิบ ปี ลูกๆเปิดสาเหตุไฟเขียว ดารารุ่นใหญ่ แต่งงานใหม่ อายุห่าง ยี่สิบ ปี ผ่านอะไรกันมาเยอะมากสำหรับครอบครัว ของธนงศักดิ์ สุภการ นักแสดงรุ่นใหญ่ ส่วนอีกมุมหนึ่งที่หลายคนยังไม่รู้ เขาคือคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว สูญเสียภรรยาด้วยโรคมะเร็ง ล่าสุดได้พาลูกชายลูกสาว ปัน ปันเพชร เปี่ยม เปี่ยมรัก มาออกรายการคุยแซ่บโชว์ ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด เผยอีกมุมของพ่อที่ต้องเลี้ยงลูกสามคน รวมถึงการแต่งงานกับสาวรุ่นลูก อายุห่างกันเกือบ ยี่สิบ ปี คุณพ่อแต่งงานกับสาวอ่อน ยี่สิบ ปี ปันตอบว่า ผมตอบแทนพี่ชายได้เลยว่า คุณพ่อเดินมาบอกว่า คนนี้นะ ผมก็โอเค ตามนั้น พี่ชายก็บอกว่าให้ดีลกับน้อง เพราะน้องน่าจะหนักสุด เปี่ยมบอกว่า ต้องบอกว่าคนนี้ไม่ใช่คนแรกที่เป็นแฟนคุณพ่อ คนแรกๆจะไม่โอเค เราห่วงพ่อ แต่พอมีหลายๆคน เราก็โตขึ้นด้วย มันนานด้วย คนที่คุณพ่อแฮปปี้ เราก็โอเคแล้ว ตอนนั้นเราก็ไม่โอเค ปฏิบัติดีมาตลอด แต่พอเสร็จก็บอกว่าไม่โอเค แต่เปี่ยมเป็นคนเดียวที่ได้ของขวัญจากแฟนคุณพ่อ คนอื่นไม่เคยได้เลย ธนงศักดิ์บอกว่า เวลาเราชอบใคร จะบอกว่าชอบ ฉันมีลูกนะ เปิดไปเลย ชีวิตมันควรจะเป็นคู่ ก็จะสอนลูกเสมอว่า ถ้าเขาไม่เลือกเรา ไม่ใช่เราไม่ดีนะ แต่เขาไม่ชอบเราเท่านั้นเอง และคำมั่นสัญญากับภรรยาคือ เราจะมีใครก็แล้วแต่ แต่เราจะต้องดูแลลูก จนกว่าเขาจะแยกไปมีชีวิต พ่ออยากบอกอะไรลูก ธนงศักดิ์บอกว่า ภูมิใจและดีใจที่มีเขาเป็นลูก ที่เขามีวันนี้ ภูมิใจในทุกๆวันของเขา สำหรับลูกเรามีความสุข เขาเกิดมาครบ แต่ถ้าวันนี้ผิดพลาดอะไรก็มีโอกาสลุกขึ้น แต่อย่าไปทำให้ใครเดือดร้อน ขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ